คืองี้ซอมันมีประเด็นเมื่อการแข่งขันฟุตบอลคัดเลือกโซนเอเชียเอเชียนคัพที่จบลงไปเนี่ยล่าสุดเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์มันมีประเด็นหนึ่งที่ลีซอไปพูดกับอุ้มว่าเป็นความคิดที่มันใช่มันถูกวันนี้จะหยิบประเด็นนี้มาคุยกันอุ้มบอกว่าก็ไม่
ครับ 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 ครับ
AFF เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องส่งแบบตัวเป้งๆไปจริงๆเอาตัวในประเทศให้โอกาสเขาอย่างงู้นี้แล้วเอาอะไรมาการันตีถ้าทำอย่างนี้แล้วเราจะไประดับเอเชียจริงๆทั้งที่ในระดับหมู่บ้านเนี่ยเรายังไม่ได้แชมป์อะไรเลยเนี่ยถ้ามันจะมีคำถามแบบนี้เราจะตอบเขาอย่างไร ขอขอบคุณมี88ดูกีฬามันกว่าอย่าลืมมี88สวัสดีครับ
ครับ
ลีซอครับ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
นะฮะคืองี้ซอ
ครับ
วันนี้เนี่ยก็คืออย่างที่บอกชวนซอมาคุยเนี่ยเพราะว่ามันมีประเด็นเมื่อการแข่งขันฟุตบอลคัดเลือกโซนเอเชียเอเชียนคัพที่จบลงไปเนี่ยล่าสุดแล้วก็เจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันเนี่ย
ครับ
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ซึ่งมันเป็นสัมภาษณ์ที่ผมว่าโดนใจคนไทยส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งนะแล้วมันก็มีบางส่วนที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับอุ้มแล้วมันกลายเป็นว่าสิ่งที่อุ้มพูดทั้งหมดเนี่ยมันกลายเป็นความฮือฮาไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวมันฮือฮาทั้งอาเซียนเลยนะเขาไปตีความหมายไม่อุ้มมั่งอะไรมั่งก็ว่ากันไปบางคนไม่เข้าใจก็เรื่องของชนชาตินั้นผมว่าคนไทยเองวันนี้ก็ต้องเข้าใจแต่ว่า
ครับ อืม ครับครับ อ่าใช่
มันมีประเด็นหนึ่งที่ลีซอออกไปแล้วไปพูดกับอุ้มเฮ้ยว่าเป็นความคิดที่มันใช่มันถูก
ครับ
วันนี้จะหยิบประเด็นนี้มาคุยกันเราคุยกันเป็นกลางเราคุยในความที่น่าจะเป็นแล้วเอาคำพูดอุ้มมาตีความกันซึ่งพี่ว่าซอคงไม่เคยตีความไม่ใครได้ยินนะถูกไหม
ครับ ครับครับ ก็จริงๆไอ้เรื่องนี้มันก็เคยพูดมา ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วครับ
อืม
เรื่อง
อืม
ที่พูดสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของอย่างเช่นพวกทัวร์นาเมนต์บางทัวร์นาเมนต์เนี่ยถ้าสมมติว่ามันชนกันจริงๆหรือว่ามันมีเหตุ ทำให้มันต้องไม่สามารถที่จะใช้ชุดนั้นได้เต็มๆอะไรเงี้ยครับมันก็สามารถเอาชุดเล็กขึ้นมาเล่นได้อะไรเงี้ย
อืม อืม
<coughs> อันนี้สิ่งที่เคยพูดมาอะไรเงี้ยเพื่อที่ได้เหมือนกับสร้างเด็กในไว้ในอนาคตข้างหน้าด้วยอะไรเงี้ยก็ให้โอกาสให้ประสบการณ์น้องๆได้มีโอกาสขึ้นมาเล่นอย่างเช่นซีเกมอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นครั้งนี้เนี่ยที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยอย่างซีเกมส์กับเอเชียนคัพเนี่ยมันใกล้เคียงกัน
อืม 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 ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มันก็มีปัญหาเรื่องของการคนทำเรื่องมาโน่ทำเรื่องพี่โย่งทำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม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 
จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องคือตอนแรกเหมือนจะให้พี่โย่งทำ
อืม
ถ้าไม่ได้ตัวเต็มๆให้พี่โย่งทำแต่ถ้า
อืม
ได้ตัวเต็มมาเนี่ยก็จะให้มาโน่ทำอะไรเงี้ยซึ่งผมก็มองว่าตรงนั้นอะแล้วอะก็ในเมื่อเรามองเอเชียนคัพมันใหญ่กว่าอะไรเงี้ยก็ให้มาโน่เขาดูชุดใหญ่ไปเลยไหมแล้วก็ชุดเล็กเนี่ยมันมีพี่โย่งเขาทำเนี่ยมันมีเด็ก
อืม อืม อืม
U19 ที่เขาทำมาก่อนหน้านี้ที่ไปเล่น <coughs> ชิงแชมป์เอเชียหรือชิงแชมป์อาเซียนอะไรสักอย่างเนี่ยฮะที่เขาเล่นมาแล้วอะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งตรงนั้นผมว่ามันอาจจะดันขึ้นมาเลยก็ได้อะไรเงี้ยให้เด็กมาเล่นอะไรเงี้ยเพราะว่าคือก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่เน้นซีเกมเลยจะไม่เอาเลยแต่ว่าในเมื่อมันมีเหตุแบบนี้เนี่ยก็ผมว่ามันสามารถที่จะ
เออ อืม
ยืดหยุ่นได้นะอะไรเงี้ยแบบลองดูครั้งนี้ก็ได้อะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเรามองข้ามว่าซีเกมไม่สำคัญ โอเคก็เข้าใจว่าสำคัญแต่ว่าถ้ามันมีเหตุที่มันสามารถมันทำให้ต้องชนกันอย่างเงี้ยผมว่าก็ตัดปัญหาไปเลยโดยที่โอเคเอาชุดเล็กขึ้นมาเล่นเลยแล้วก็ชุดใหญ่ก็ชุดใหญ่เลยอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องมาภาวะพะวงกันอะไรเงี้ยอันนี้คือในมุมนึงที่ผมคิดว่าเหมือนเราเคยพูดกันมาสมัยนึงแล้วอะไรเงี้ยแต่เรื่องที่อุ้มบอกว่าเรื่องอาเซียนเรื่องญี่ปุ่นที่เขาทำอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นอ่ะคืออุ้มเขาพูดตรงถูกเพราะว่าเราต้องฟังเขาเพราะว่าเขาอยู่ตรงนั้นมาแล้วเขาไปเล่นที่ญี่ปุ่นมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขา
อืมอืม อืมอืม อืม อืมอืม อืม ใช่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 
เห็นในสิ่งที่ญี่ปุ่นเขาทำอะไรเงี้ยซึ่งผมว่า
อืม
มันก็เป็นเสียงที่น่าฟังอะครับผมก็รู้สึกว่า
อืม
อันนี้มันก็จริงเพราะว่าผมเคยเล่นทัวร์นาเมนต์ที่เวียดนามจัดเป็นสี่เส้าอะไรเงี้ยแล้วเราก็เล่นกับญี่ปุ่นแล้วผมก็ไปยิงญี่ปุ่นชนะแล้วผมก็ไปดีใจอะไรเงี้ยตอนสุดท้ายก็มารู้ว่าอ๋อทัวร์นาเมนต์นั้นน่ะเขาใช้
อืม อืม
U19 เขาเด็ก19มาเล่นเราใช้ U23 เล่นอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ซึ่งเราก็บอกเอ้าเราก็ถามว่ามันก็ชนะญี่ปุ่นมันน่าดีใจมันก็ไม่น่าดีใจตอนนั้นที่เพราะเขาใช้ชุดเล็กมาเล่นอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ซึ่งเราก็บอกว่าเขาก็ทำแบบนี้มานานแล้วอะไรเงี้ยเราก็น่าจะทำแบบนั้นแบบเขาบ้างในบางทัวร์นาเมนต์เราพูดชัดเจนไปก่อนเลยก็ได้ว่าทัวร์นาเมนต์นี้เราจะใช้เด็กเล่นนะเพื่อสร้างประสบการณ์ให้เด็กอะไรเงี้ยฮะคือบางทีเราอาจจะต้องบางครั้งบางคราวก็อาจจะต้องแบบข้ามไปบ้างอย่างเงี้ยอย่างอุ้มบอกเงี้ยบางทีอย่างตัวเขาหรืออย่างเจอุ้มเจอย่างเงี้ยเล่นใน
อืม อืมอืมอืม
ซูซูกิครับอย่างเงี้ยครับก็อย่างที่เราเห็นนะบางทีก็โดนเตะโดนอะไรซึ่งเขาพูดนะมันก็ถูกนะเพราะว่า
อืม อืม
ทีมในอาเซียนเนี่ยเขาก็ต้องการจะหยุดเราอะแล้วยิ่งเจอุ้มไปเล่นในญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเป็นตัวเก่งตัวสำคัญของเราอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
แล้วเขามาเล่นเนี่ยมันก็เสี่ยงกับเขาไงบางทีมันอาจจะไม่คุ้มก็ได้เนี่ยถ้าเกิดวันนึงเขาโดนเตะแล้วแบบเจ็บหนักขึ้นมาอะไรเงี้ยฮะซึ่งอันเนี้ยเขาพูดก็มีเหตุผล
อืม สำคัญมากเลยวันนี้สิ่งที่อุ้มพูดอย่างหนึ่งนะที่พี่ว่าซอเองก็โดนมาเยอะเหมือนกันเรื่องของแรงกระแทกคือวันนี้ถ้าเกิดว่าต่อให้เราประกาศว่าเฮ้ยกูไม่เอานะซีเกมงานเนี้ยเอาเด็กไปหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ครับ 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 ครับ
มันจะต้องมีแรงกระเพื่อมจากแฟนบอลซึ่งวันนี้โลกโซเชียลแม่งแรงชิบหายแล้วมันกระเพื่อมมาแรงแน่ๆว่า
ครับ ครับ ครับ
ทำไมมึงอย่างนั้นทำไมมึงอย่างนี้ไอ้ตรงนี้เราจะผ่านกันยังไงวะซอ
มันมีอะไรที่ทำแล้วไม่โดนบ้างอะพี่ผมถามพี่แค่นี้ดีกว่า
ได้แชมป์ยังโดน
ยังไงทุกอย่างมันมีสองด้านอยู่แล้วอะยังไงมันก็ต้องโดนอะแต่เราพูดชัดเจนเลยตั้งแต่แรกเลยเราบอกเลยก่อนเราทำอะพูดเลยว่า
อืม อืม
เราจะทำแบบนี้นะในครั้งนี้ อะไรเงี้ย
อืม อืม
เราแจ้งให้ทราบเลยตั้งแต่เนิ่นๆว่าเราทำแบบนี้สุดท้ายเขาก็จะได้อ่ะส่วนหนึ่งถ้าเขาไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรแต่ว่า
อืม
เราเจตนาเราคือต้องการอะไรอ่ะต้องการที่จะพัฒนาต่อไปเพื่อจะสร้างเด็กถูกไหมพี่
อืม อืมอืมอืม
มันไม่มีคนที่พอใจกับเราเข้าใจเราไปทั้งหมดหรอกเพราะฉะนั้นมันไม่ต้องกลัวอยู่แล้วมันโดนอยู่แล้วแต่ว่าเจตนาเราคืออะไรอันเนี้ยผมว่าสำคัญ
อืม อืม อ่ะ
ครับ
คราวนี้มันก็จะมีคำถามต่อว่า โอเคทุกอย่างเราทำกันแบบนี้ อุ้มบอกว่าก็ไม่ AFF เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องส่งแบบ ตัวเป้งๆไปจริงๆนะใครที่มาเล่นต่างประเทศก็ไม่ต้องเรียกมาเอาตัวในประเทศให้โอกาสเขาอย่างงู้งี้โอเคได้แชมป์รอดตัวถ้าไม่ได้แชมป์ก็โดนด่าไม่เป็นไรเรารับแรงกระแทกกันได้แต่ปัญหาเขาจะถามมาว่า
ครับ ครับ ครับ
แล้วเอาอะไรมาการันตีว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วเราจะไประดับเอเชียจริงๆทั้งที่ในระดับหมู่บ้านเนี่ยเรายังไม่ได้แชมป์อะไรเลยเนี่ยมันถ้ามันจะมีคำถามแบบนี้เราจะตอบเขาอย่างไร
อย่างที่ผมบอกอะครับมัน
อืม
ทุกอย่างมันมีสองด้านอยู่แล้วอะแต่เราต้องการจะไปใช่ไหมทุกคนอยากไปใช่ไหมบอลโลกทุกคนอยากไปใช่ไหมได้แชมป์เอเชียนคัพใช่ไหมถูกไหมทุกคนอยากไปถ้าเราไม่เริ่มวันนี้ที่จะทำแบบเนี้ย
อืม ใช่ อืม
เมื่อไหร่จะได้ไปมันก็ไม่ได้ไปสักทีอ่ะผมว่าสุดท้ายเนี่ย
อืม อืม
ไม่ได้ไปหรือไม่ชนะ
อืม
มันก็มีสิ่งดีข้อดีที่เราทำแบบนี้ถ้าเราไม่เริ่มทำแบบนี้สักทีเนี่ยผมว่ามันก็อยู่ได้แค่เนี้ยคือมันมีกลุ่มคนทั้งสองแบบอ่ะคนหนึ่งกลุ่มหนึ่งก็เฮ้ยมองข้ามอาเซียนไปเลย
อืม
ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรแล้วไปเอาเอเชียอีกกลุ่มหนึ่งก็เฮ้ยอาเซียนก็ต้องได้แชมป์ก่อนซึ่งสุดท้ายอ่ะถ้าเราไม่เลือกสักทางหนึ่งอ่ะเราก็จะอยู่เงี้ยครับแล้วเหมือนเราเหยียบเรือสองแคมอย่างนี้ประจำแล้วสุดท้ายให้สัมภาษณ์มาก็เราอยากไปเอเชียเราอยากไปเอเชียอยากเข้ารอบเอเชียนครับอยากไปฟุตบอลโลกไป10ทีมสุดท้ายอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเราไม่เริ่มทำสักอย่างหนึ่งอ่ะมันก็จะอยู่อย่างนี้เหมือนเดิมก็จะอ่ะ
อืม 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 อืม
ได้แชมป์บ้างซูซูกิครับไม่ได้บ้างแล้วเอเชียนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงไม่ได้ไปแน่นอนแต่สุดท้ายถ้าเรามองเป้าว่าจะไปเอเชียแล้วไม่ได้ตรงนี้ก็ยังพูดได้ว่าก็เรามองเป้าไปเอเชียไงแต่ว่ามันต้องมีจริงๆแล้วสุดท้ายนะพี่มันไม่ใช่ว่าการจะมาเตรียมทีมกันแค่แบบ
อืม อืม <chuckles> อืม อืม
เพื่อทัวร์นาเมนต์นี้แค่ไม่กี่เดือนอ่ะ
อืม
มันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วอะครับคือผมว่ามันของเรามันจะต้องแบบ
เป็นแผนระยะยาว
มันต้องมีรากฐานมาตั้งแต่ระดับเยาวชนหรืออะไรที่มันเหมือนญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำทีมเนี่ยทีมชาติญี่ปุ่นโค้ชใหญ่ชุดใหญ่เขาเนี่ยก็เหมือนดูแลสร้างระบบไว้ทั้งหมดอะทุกทีมคือ
อืม
มีแผนเดียวกันหมดอะไรเงี้ยฮะแล้วก็มันก็ต่อเนื่องกันมาอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
แต่เหมือนของเรามันไม่มีการต่อเนื่องเลยมันมาถึงชุดใหญ่ก็จะไปจากชุดใหญ่ตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยมีเวลาอีก
อืม
2-3 เดือนจะแข่งเนี้ยมันก็จะไปเลยอ่ะเราก็จะเอาเลยซึ่งมันยาก
อืม เจอที่สนามบินอืม
แค่การที่จะวางโปรแกรม ในการแข่งขันกับทีมชาติกับลีกให้ไม่ชนกันเนี่ยเรายังทำไม่ได้เลยพี่
เหนื่อย เออ <chuckles>
มันต้องทำตรงนั้นให้ได้ก่อนนะผมว่า
อ่ะนะฮะวันนี้ขอบคุณลีซอด้วยซอขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวมีอะไรเราทักกัน
ครับผม ยินดีมากครับ
เราคุยกันแล้วเดี๋ยวไปคุยกัน
ได้ครับผม
นะไว้เจอกันขอบคุณครับซอขับรถดี
โอเคครับยินดีครับขอบพระคุณทุกท่านครับ
ครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับว่ากันนะฮะติดตามด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กับ OnlyBall OnlyFan ด้วยนะวันนี้ผมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณมี88ดูกีฬามันกว่าอย่าลืมมี88